สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ ตอนนี้ลุงพลแล้วก็ทุกๆคนนะคะกำลัง ช่วยกันกางเต็นท์นะคะเนาะบางทีฝนอาจจะตกเราก็จะได้เตรียมความพร้อมนะคะ
กล้องที่บอกกล้อง พ่อสะก่อนไหม มา คนละแบบมา
กัปตันพ่อมาต่อยลุงพลนะคะช่วยกันกางค่ะแล้วก็ หลายท่านเลยนะคะนี่ คนเยอะนะคะ วันนี้นู่นอีก เขาเดินไปแล้วค่ะเป็นระยะระยะตรงนู้นนะคะ ไม่ใช่ค่ะ ป้าไม่ได้ แกงหน่อไม้นั่นน่ะ
ลุงทำร้านทำลุงดิ
กับข้าวไม่มีนะวันนี้นะ ไปหาซื้อไข่ดีไหมเราน่ะ เพราะว่าข้าวก็มาแล้วป้าหม้อบักระเบลอเลย ข้าวไอ้เขา
แม่หม้อข้าวแม่หุงข้าวด้วยใช่ไหม
หาหุงมาแล้วค่ะ แต่ไม่มีแต่ไข่นี่แหละ จริงไม่มีไข่หามาสองบ้านแล้วก็ไม่มีไข่ ว่าจะมาทอดไข่เจียวที่นี่
เรียกอำนวยความสะดวกนะ
อำนวยความสะดวกเนาะบางทีฝนอาจจะมาแล้วก็กางเต็นท์กันจ้ะ
ผมลงสะก่อน
ทุกคนก็ มาร่วมแรงร่วมใจกันเนาะทุกคน
ใช่แล้วค่ะ
มัดเงินเป็นเด้อ
นี่ลุงก็กำลังมัดนะคะ มัดขอบเต็นท์นะ
เดี๋ยวมัดข้างในก่อนครับ มัดข้างในแป๊บนึง เดี๋ยวมัดเชือกแป๊บนึง ครับกำลังมัด พี่จูจับขาตัว ยกเลยบ่
ยกไหมโจ้ เสียบแล้วขานั่น โหเร็วมากนะคะนี่นี่นี่หมอหนุ่ม บ่าวนกนะคะหลายๆท่านเลยไทยบ้านนอกพี่ดอน วีออสนะคะแล้วก็ลุงพลนู่นค่ะ
โยกขยับไปตรงนี้
ขยับให้ สงสัยปิดไม่แน่นมั้ง ฟังข่อยบ่ หัวสูงมีบอกใครขายนั่น
ต้องการเยอะ
ไม่ได้เยอะหรอก3-4 แผงนี่
เอาคนตู้ไม่ได้บอก
ไม่ได้ไปซื้อแล้ว
ไม่ได้ บ้านป้าไม้เด้สะ
ไม่มีไปฮอดบ้านไอ้
ท่อตานี่ก็มดเนาะ ในบ้านป้าไม้เด้
ไม่ได้เข้า
กำนันไม่ได้
ไม่ได้ไปบ้านกำนัน
จะเอามาทอด มาต้ม
น่าสุดหัดบ่อันนั้น เอาเฮ็ดบ่ลุงอันนี้นะ เฮ็ด
เดี๋ยวที่ไทยบ้านนอกเพิ่นจะเก็บขึ้นรถอยู่
โอ้ค่ะได้ขอบคุณจริงๆไทยบ้านนอกนี่สุดยอด มีออดนะคะ นี่ค่ะทุกคนก็เอามานะคะเกือบทุกช่องเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เอาน้ำมาไว้ตรงนี้นะคะ วันนี้ไม่รู้ใครนอกจากขึ้นเขาบ้าง
ตอนนี้เขาก็กำลังเตรียมเต็นท์ เนาะ กำลังเก็บความอำนวยการเนาะ เพราะว่าฝนตกมาเมื่อวานนี้ ก็เปียกนิดนึง
ค่ะ
ดีหน่อยอยู่ใต้สวนยางนะคะ แม่ผู้ใหญ่เอามาเองเลยอันนี้เนี่ย เอามาจากหมู่บ้านเราเนาะแม่ผู้ใหญ่เต็นท์เนี่ย
อะไรจ้ะค่ะ
เอามาจากกกอกเลยนะคะเนี่ย แม่ผู้ใหญ่มีเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ
ค่ะ
เตรียมของมาให้เดี๋ยวเอาไว้ก่อน
ค่ะค่ะ
กาแฟมาไหม
มาเขาอยู่บนรถค่ะป้า อยู่บนรถ กาแฟซองอยู่บนรถ นี่นะคะลุงก็สุดยอดเลยนะคะเตรียมถุงนะคะ
เตรียมเต็นท์จัดเต็นท์เรียบร้อยแล้ว
ห้อยไว้ใครมีขยะก็ใส่ถุงเลยนะคะ แล้วก็ถึงเย็นก็ไทยบ้านนอกก็เอาขึ้นรถนะคะ น่ารักมากเลยนะคะทางไทยบ้านนอก เก็บไปทิ้งให้ด้วยนะคะเนาะ
เดี๋ยวเรา ใช่ ก็เดี๋ยวตอนอยู่ข้างล่างเดี๋ยวเอ็มช่วยแกเก็บ
ค่ะค่ะ มีถุงขยะดำมาด้วยนะคะ เรา หลังจากค่ำแล้วเราก็จะขนขึ้นรถไทยบ้านนอกนะคะ
ลุ้นนะคะ วันนี้ต้องได้เจอคุณตานะคะขอให้เจอคุณ
ภาวนานะคะวันนี้เนาะ คิดว่า เราก็ทำให้เต็มที่นั่นแหละค่ะเนาะทั้ง ทุกๆคนเลยนะคะ นี่นะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะคลิปนี้ ช่องแม่ออฟกกอกนะคะ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ
ก็บอกว่า